ณ ศูนย์ฮักแพงชาวมุกดาหาร เหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารได้ต้มน้ำสมุนไพรให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มที่ไม่มีอาการที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามศูนย์ฮักแพงชาวมุกดาหารใช้ดื่ม เพื่อช่วยให้สดชื่น เลือดลมไหลเวียนดีและหายใจโล่งขึ้น เนื่องจากผู้ป่วยที่รักษาที่โรงพยาบาลสนามเป็นผู้ป่วยสีเขียวมีอาการเล็กน้อย เช่น มีไอ ไข้ น้ำมูก เจ็บคอ การใช้สมุนไพรจะสามารถช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ นางสาวหทัยรัตน์ฟองชน พร้อมนางนภาพรเมฆฉิม รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยอาสาสมัครสภากาชาดไทย ได้ร่วมต้มน้ำสมุนไพร ประกอบด้วยน้ำ สี่สิบ ลิตร ขิง สอง กิโลกรัม กระชายขาว หนึ่ง กิโลกรัม หอมแดง หนึ่ง กิโลกรัม กระเทียม หนึ่ง กิโลกรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง สองร้อย ซีซี ต้มให้เดือด สามสิบ นาที แล้วส่งให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอและหายใจได้โล่งขึ้น
เราต้มมาแล้วเป็นระยะเวลาสิบกว่าวันแล้วนะคะ น้ำสมุนไพรของเราต้มส่งโรงพยาบาลสนามทุกวันเลยค่ะ อันนี้คือน้ำตาลอ้อยที่แบบจากธรรมชาติเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไม่ขัดสีนะคะ ธรรมชาติจะทำให้รสชาติรสอ่าคุณคุณสรรพคุณของสมุนไพรเรานะคะ มีประสิทธิภาพคงเดิมนะคะ